แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงนะ
แล้วก็
ไม่เอาไม่เอาพ่อไม่ไป
มีนี่ฮะสั่งเป็นเตาสั่งหัวกัวครับหม้อไฟเดี๋ยวจะมาสองอันแล้วก็มีอีกอันด้วย แล้วก็ช้อนนะครับเขาจะผนึกมาไอ้ถ้วยจะผนึกมา นี่ครับสไตล์ของเมืองจีนนะเขาจะผนึกอย่างนี้ ในหลายๆที่นะครับพลาสติกผนึกไว้ คือล้างแล้วก็ผนึกไว้นะฮะกันฝุ่น ต้มไก่ครับอะไรสักอย่างแล้วก็นี่ก็เปิดไฟทิ้งไว้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็นี้ผักอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ลูกหมูอันนั้นก็ผักอะไรก็ไม่รู้
เหมือนเหมือนเป็นก้านอะไรแล้วก็เด็ดใบออกทิ้งแล้ว
เดี๋ยวมาใส่ซุป มาแล้วครับ
โอ้โห
เออ
โอ้โหบิ๊กบึ้มหมาล่าเลย
นี่ คืออันนี้แล้วแต่ใส่อะไรลงไป
หยินหยาง
อืมและอันนั้นอะไรลอยๆอยู่
มะเขือเทศ
ชงเจีย
ฉงเจีย
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อันใหญ่เนี่ย
อันใหญ่
มะเขือเทศ
อ๋อมันเป็นซุปเขาเป็นแช่แข็งไว้ต้องรอให้มันละลาย
น้ำซุปเขาใช่ไหม
อืม
จุ่มลงไปเลยก็ได้จี
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมัน
อ่า ไม่ไม่ปัญหาคือมันจะไหลลงมาไอเนี้ยน้ำมัน
几位给你们画像啊，十分钟就给了。
หืม
画像啊，几位。
น้ำกำลังเดือดครับ
มันเปื่อยแล้วเขาต้มมาจนเปื่อยแล้วถึงเอามา
อันนี้อะไรหรอ
ส่วนนี้ครับ
ต้องรีไฟบ้าง
ก็ไฟหยินหยาง นี่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่คือ
เฮ้ย
เนื้อวัว
โอ้โห
มาในหน้าตาอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถ่ายรูปเลย
ครับ
อย่า
อืม
ถ่ายรูปได้เลย
เต็มจานเลยเหรอ
เอาเอาหมุนหมุนหน้าไหมหมุนหน้าไป
ไม่เต็ม
นะ
ถ่ายรูปไหม
โอ้ยนุ่มกับปู
นี่ อย่างนี้ครับสุดยอด เฮ้ยเอามาพันเป็นเสื้อด้วยอ่ะ
อืม
โถโถ
ดูครับ
ไก่ดำมันไทยหมู
เป็นอะไร
ไม่รู้
เห็นไหมมัน
อืม
ไม่รู้เขา
เป็นซุปไก่ครับ หนาวๆกินอย่างนี้ดี
น้ำซุปโอเคอยู่
อืม <laughs> ก็เด่น โอ้โหร่วง อืมอร่อย รสชาติเข้มข้นครับอันเนี้ย
มาของหนู
อืม
จะได้ใส่กระดูก
อ๋อ เนื้อใส่แต่อันสีแดงนะ
อือหือ
อืม
สีนู้นด้วยก็ได้
ถ้าสดน้ำว่าต้องเอาผสมกัน
นี่ครับเนื้อ ตากับตา
ใครฉุนไม่ชอบฉุนฉุนก็ไอ้แดงไม่ควรกินนะแนะนำไว้เลย
อืม โอ้เขาเอาน้ำซุปมาเพิ่มให้ตอนนี้ เช่เช่ อิ่มเรียบร้อยครับเหลือแต่ซาก
สงสัยพรุ่งนี้เช้า
ความเสียหายที่เกิดขึ้น
เย็นไหม
โอ้สี่ทุ่มแล้ว
เย็นดิ แต่
ปิดไฟหน่อยไหม
แต่จะจะคิวจะกิน
ครับ หนาวๆก็กินอะไรร้อนๆครับ